ในบทนี้เราจะมาดูวิธีการตรวจสอบการ์ดจอของเครื่องเรานะครับ ว่าได้มีการนำไปใช้งานในโปรแกรม AutoCAD แล้วหรือยังนะครับ อันดับแรกเลยเราก็จะต้อง new file ขึ้นมาก่อนนะฮะ โดยเลือกไปที่ new ตรงนี้ โปรแกรมก็จะนำเราเข้าสู่พื้นที่ทำงาน หลังจากนั้นเราจะต้องตรวจสอบการ์ดจอ ซึ่งทำได้หลายวิธีนะครับ วิธีที่สามารถใช้ได้กับหลาย ๆ รุ่นก็คือพิมพ์คำสั่งลงไปเลย นั่นก็คือพิมพ์คำว่า graphic config เราพิมพ์คำว่า graphic config โดยพิมพ์ตัว gra ลงไปก็พอนะครับ เขาก็จะขึ้นคำสั่งขึ้นมาเป็น graphic config หรือว่าถ้าของเครื่องไหนที่ไม่ขึ้นมาก็พิมพ์เต็มไปเลยนะครับ graphic config แล้วกด enter เราจะพบว่าจะปรากฏหน้าต่าง graphic performance ขึ้นมา ที่ graphic performance ตรงนี้ต้องดูในหัวข้อ video card นะครับ ตรงนี้ video card ขึ้นมาว่าเป็น Intel ยู เอช ดี Graphic อันนี้ก็ใช้ได้ครับ เพียงแต่ว่าเราก็จะต้องไปตรวจดูว่าเครื่องของเรามีการ์ดจอที่ดีกว่านี้หรือไม่นะครับ ซึ่งปกติแล้วการ์ดจอในคอมพิวเตอร์ก็จะมีอยู่หนึ่งการ์ดก็คือการ์ดนี้นะครับที่มากับ ซี พี ยู หรืออาจจะมีการ์ดแยกที่เพิ่มเข้ามานะครับ อันนี้เราจะต้องไปตรวจดูก่อนว่าเครื่องเรามีการ์ดแยกหรือไม่ ถ้ามีให้เราใช้การ์ดแยกนะครับ การ์ดจอแยกจะทำงานได้ดีกว่า เรากดโอเคนะครับ หลังจากนั้นเราไปตรวจการ์ดจอของเราโดยการคลิกขวาที่สัญลักษณ์ Windows แล้วเลือกไปที่ Device Manager จะปรากฏรายการ Device Manager ให้เราเลือกไปที่ Display Adapter นะครับ กดสัญลักษณ์ด้านหน้าเปิดออกมา ตรงนี้จะเห็นว่ามี Intel เอช ดี Graphics และมี NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ ซึ่งอันนี้หมายความว่าเรามีการ์ดจอแยกนะครับ ก็คือตัวนี้ ซึ่งเราควรจะนำตัวนี้ไปใช้ใน AutoCAD นะ เพราะว่าการทำงานจะดีกว่ามากเลยนะครับ อันนี้เราก็ปิดไปก่อน หลังจากนั้นการกำหนดให้การ์ดจอแยกถูกนำไปใช้ใน AutoCAD ก็คือเราจะต้องย่อลงมาก่อนนะครับ ให้เราคลิกขวาที่หน้าจอของ Windows แล้วเลือกไปที่ Display Setting นะครับ แล้วดูตรงรายการกราฟิก คลิกไปที่รายการกราฟิก ตรงนี้จะต้องมี AutoCAD ปรากฏขึ้นมาให้เราได้เลือกก่อนนะครับ ของท่านใดยังไม่มีก็ให้ไปที่ Add Desktop App นะครับ เรากดไปที่ Add Desktop App แล้วไปเลือก AutoCAD เข้ามาให้อยู่ในรายการนี้ก่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่แรกเลยนะครับ เราจะไปที่ C นะฮะ Program File Autodesk AutoCAD รุ่นที่เราใช้อยู่นะครับ แล้วเลื่อนลงมาจนเจอไอคอน AutoCAD แบบนี้ แล้วกดไปที่ Add ได้เลยนะครับ เราก็จะเห็น AutoCAD ขึ้นมาในรายการนี้เพื่อให้เราได้กำหนดค่าของการใช้การ์ดจอนะครับ เราเลือกลงไป ตรงนี้จะเห็นว่าในหัวข้อ จี พี ยู Performance จะเป็น Let Windows Design อันนี้ให้เราเปลี่ยนเลยนะครับ เรากดเข้าไปที่นี่แล้วเลือกไปที่ High Performance เป็น NVIDIA นะครับ NVIDIA GeForce ตรงนี้ได้เลยนะฮะ เลือกเข้าไปนะครับ แล้วก็พับลงไป หลังจากนั้นเราปิดหน้านี้ไปได้เลยครับ แล้วเราไปเปิด AutoCAD อีกครั้งหนึ่ง ตรวจสอบนะครับ Graphic Config เราจะพบว่าโปรแกรมยังไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับ เราจะต้องปิดโปรแกรมแล้วเข้าใหม่ เข้าโปรแกรม AutoCAD ใหม่อีกครั้งหนึ่ง New File ขึ้นมาใหม่ แล้วตรวจสอบกราฟิกนะครับ พิมพ์คำว่ากราฟิกลงไป Graphic Config ตรงนี้เราก็จะพบว่าในรายการวิดีโอการ์ดนะฮะ ก็จะขึ้นมาเป็น NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เครื่องเราเนี่ยสามารถทำงานได้กับโปรแกรม AutoCAD ได้เร็วขึ้นมากๆเลยนะครับ แล้วกดโอเคนะครับ ก็สามารถทำงานได้ต่อไปนะครับ และนี่ก็คือวิธีการกำหนดให้การ์ดจอแยกที่มีอยู่ในเครื่องเรานะครับนำมาใช้งานได้ในโปรแกรม AutoCAD นะครับ